คลิปนี้นะคะเราจะมาวาดวงจรสีกันนะคะ อันดับแรกเลยก็คือวาดวงกลมขึ้นมา1วงนะคะ หลังจากนั้นเราก็แบ่งครึ่งนะคะ ลากเส้นตรงลงมา1เส้น แล้วก็ลากเส้นตรงอีกเส้นหนึ่งนะคะ เป็นแนวนอนนะคะ ลากตัดผ่านไปเลยแบบนี้นะคะ แล้วก็แบ่งครึ่งนะคะ จากเส้นแกนกลางนะคะ ออกไปด้านซ้าย1เส้น แล้วก็แกนกลางออกไปด้านขวาอีก1เส้น แกนกลางด้านล่างอีก1เส้น จากเส้นแกนกลางขึ้นไปด้านบนอีก1เส้นนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดนะคะ ลากผ่านจุดกึ่งกลางของวงกลมนี้นะคะ ทำแบบนี้นะคะ ให้ได้ 12 ช่องนะคะ เพราะว่าวงจรสีจะต้องใช้สีทั้งหมดถึง 12 สีนะคะ นี้เราใช้เส้นแกนกลางเป็นหลักนะคะ เราอาจจะแบ่งด้านข้างๆไม่เท่ากันนะคะ ก็ไม่เป็นไร แบบนี้นะคะ ลองเช็คดูว่าครบหรือเปล่า ครบแล้วนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะใช้ยางลบนะคะ ลบรอยดินสอที่มันเข้มๆทิ้งนะคะ แบบนี้ แล้วเราก็มาร์กจุดนะคะ ให้เป็นสีน้ำเงินนะคะ นับไปอีก3สีให้เป็นสีแดงนะคะ แล้วก็เป็นสีเหลืองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่สีขั้นที่1นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแม่สีขั้นที่2นะคะ เริ่มต้นจากสีส้มนะคะ ตามด้วยสีเขียว และสีม่วงนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีขั้นที่3นะคะ ก็จะเป็นสีแดงส้ม เหลืองส้ม แล้วก็จะเป็นเขียวเหลือง น้ำเงินเขียว น้ำเงินม่วง แล้วก็ม่วงแดงนะคะ แบบนี้ หลังจากนั้นเราก็มาทำการผสมสีกันนะคะ โดยจะใช้สีหลักๆก็คือแม่สีทั้ง3สีคือสีเหลือง สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ โดยเริ่มจากสีเหลืองส้มก่อนนะคะ แบบนี้ ต่อไปสีที่2ก็จะเป็นสีส้มนะคะ ก็คือเกิดจากสีเหลืองกับสีแดงผสมกันนะคะ อย่างละครึ่ง ก็เริ่มผสมนะคะ ให้ได้ครบทั้ง12สีนะคะ แบบนี้สีในหลุมถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสีส้มแดงนะคะ ก็เกิดจากการนำสีส้มกับสีแดงมาผสมกันนะคะ แล้วก็เติมน้ำลงไปถัดไปนะคะ ก็จะเป็นสีแดงม่วงนะคะ ก็เริ่มจากใช้สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ผสมให้เป็นสีม่วงก่อนนะคะ เมื่อเป็นสีม่วงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็เติมสีแดงลงไปนะคะ เพื่อให้มีความเป็นแดงม่วงนะคะ ถัดไปนะคะก็เป็นสีม่วงนะคะ เราจะใช้สีแดงกับสีน้ำเงินนะคะ ผสมลงไปอย่างละครึ่งนะคะ อันนี้ น้ำหนักสีเท่าๆกันนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสี ม่วงน้ำเงินนะคะ เราก็จะใช้สีม่วงในหลุมเดิมนะคะ เอามาผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้ามันเป็นน้ำเงินเยอะ มากไปนะ เราก็จะใช้สีม่วงมาเติมนะคะ แบบนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วต่อไปก็จะเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงินนั้นเราก็จะใช้พวกแม่สีได้เลย ต่อไปข้ามไปที่สีน้ำเงินเขียวนะคะ เราก็จะใช้สีน้ำเงิน ผสมกับสีเหลืองนะคะ ก็จะเป็นสีเขียว เมื่อเราได้สีเขียวเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็นำสีน้ำเงินนะคะ เติมลงไปเพื่อให้เป็นโทนน้ำเงินเขียวนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีเขียวนะคะ ก็เกิดจากการใช้สีน้ำเงินกับสีเหลืองผสมกันให้เป็นสีเขียว อันนี้จะต้องใช้สีน้ำเงินเยอะนิดหน่อยนะคะ เพื่อให้เป็นสีเขียวเข้มนะคะ แล้วก็ถัดไปนะคะ ในหลุมสุดท้ายก็จะเป็นสี เหลืองเขียวนะคะ ก็จะเติมเหลืองเยอะนิดนึงถ้าเป็นเหลืองเขียวนะคะ อันนี้ เมื่อเราผสมสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็มาถึงขั้นตอนของการระบายสีนะคะ เราจะเริ่มต้นจากสีเหลืองก่อนนะคะ เราก็เตรียมพู่กันนะคะ แล้วก็กระดาษทิชชู่นะคะ แล้วก็น้ำเปล่า เราก็จะใช้น้ำเปล่านะคะ ในการ ผสมสีนะคะ เริ่มจากสีเหลืองก่อนเลยนะคะ เราสามารถหมุนนะคะ หมุนกระดาษนะคะ ตามที่ เราต้องการจะระบายสีนะคะ เพื่อให้ทำถนัดมากยิ่งขึ้นนะคะ เริ่มลงสีจากส่วนที่กว้างก่อนนะคะ แล้วก็เข้าไปหาในส่วนที่เป็นปลายแคบนะคะ แบบนี้ เราพยายามใช้พู่กันปลายพู่กันนะคะ แตะน้ำนะคะ เพื่อเป็นการไล่สีนะคะ การเก็บขอบนะคะ ก็อย่าพยายามอย่าให้ ออกนอกกรอบนะคะ แบบนี้ ถ้าเรารู้สึกว่ามันมีน้ำ เยอะเกินไปนะคะ เราก็ใช้กระดาษทิชชู่ซับได้นะคะ อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วสีเหลือง ต่อไปนะคะ เราก็เริ่มจาก สี เหลืองส้มนะคะ เหลืองส้มที่เราผสมไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เริ่มจากส่วนขอบก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่นะคะ ไล่สีเข้าไปด้านในนะคะ พยายามอย่าให้ พู่กันแห้งนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวสีจะเป็นรอย แล้วก็อย่าให้เปียกจนเกินไป ถ้าเปียกจนเกินไปเดี๋ยวกระดาษมันก็จะพองนะคะ ตรงนี้เราจะใช้น้ำนะคะ เป็นตัวช่วยให้สีวิ่งเข้าไป ซึมเข้าไปในเนื้อกระดาษนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีส้มนะคะ ก่อนจะลงสีนะคะ เราก็จะต้องใช้พู่กันนะคะ คนๆสีให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วก็อย่าพยายามให้พู่กันแห้งเกินไปนะคะ เราต้องใช้น้ำนะคะ เป็นตัวให้สีวิ่ง แล้วก็อย่าให้มันกระดาษแห้งก่อนที่งานจะเสร็จนะคะ ต้องใช้ความเร็วนิดนึงนะคะ อันนี้ สีที่3 หมุนกระดาษตามได้เลยนะคะ ต่อไปก็จะเป็นสีที่4นะคะ ก็จะเป็นแม่สีนะ เราก็จะใช้สีที่บีบออกมาจากหลอดเลยนะคะ เราจะไม่ผสมนะคะ เราก็จะใช้น้ำแตะนิดนึงนะคะ แล้วก็คนเพื่อให้สีมันแตกตัวก่อนนะคะ เราก็ใช้เทคนิคนี้นะคะ ในการระบายสีนะคะ ให้ทั่วทั้ง 12 สีเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการจะแก้ไขชิ้นงานนะคะ เราต้องรอให้กระดาษแห้งก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยแก้ไขชิ้นงานได้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ รอให้สีแห้งนะคะ